คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่ 8 มกราคม พศ 2567 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวด หลังจากมีความโชคดีนะครับกับเลขธูปปู่หลายงวดนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคให้ FC พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกัน รอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับผมก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดาสำหรับ FC พี่น้องสนใจคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสังมุนียสังมหามุนียสังจักรวัติยสังมหาจักรวัติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจารณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติมหังนะโมพุทธัสสะนะโมสัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยยทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันจันทร์ที่ 8 มกราคม พศ 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่ทวดก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันแล้วลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขธูปนะครับ บารมีปู่ทวดนะครับ ก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่ทวด ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันจันทร์ที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2567 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีปู่ทวด ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผม เลขธูปบารมีปู่ทวดก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆ ได้นะครับ ความเห็นอาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เผื่อเพื่อนๆ มีโชคด้วย สำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้ เผื่อความเห็นตรงกัน เผื่อมีโชคด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ถ้า FC พี่น้องชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีปู่ทวด ก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์ กดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้า สำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ